Sinosphere เนี่ยคุณไปดูเนี่ย success หมดอะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ทุกประเทศเขารวยหมดแล้วนะ ยกเว้นเวียดนาม ที่ยังจน แต่สุดท้าย 30-40 ปีผ่านไป ตอนนี้เขารวยกับเราเยอะเลย ใช่ไหม แล้วผมก็เตือนคนบอกว่า เฮ้ย คุณต้องระวัง น่าจับตามองมากอ้าวกลับมาที่เวียดนาม เวียดนามเนี่ยศึกษาไปศึกษามาเนี่ย มันมีความที่ผมว่าแตกต่างและมีนัยสำคัญมาก ที่เราบอกว่าที่ผมคิดว่า เวียดนามจะต้องดัง จะต้องรวย จะต้องยิ่งใหญ่ ในระดับหนึ่งนะ อาจจะไม่เท่าเกาหลีแต่ว่า ไม่เบา ก็คือความคิดที่ว่า เวียดนามเนี่ย จริง ๆเขาไม่ใช่ Southeast Asia หมายความว่าเขาเป็นนะเพราะทำเลมันก็อยู่ตรงเนี้ย แต่เวียดนามนี่คือ East Asia ทางว่าด้านวัฒนธรรม เขาเรียกว่า Sinosphere Sinosphere แปลว่า อยู่ในอิทธิพลของจีน คือประเทศ Southeast Asia เนี่ย มันจะมีสองอิทธิพลใหญ่ที่คุมพวกเราอยู่ ก็คืออินเดียกับจีน เพราะมันใหญ่มาก สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไปไปมาเนี่ย รับอิทธิพลทางนี้บ้างทางนี้บ้าง จีนเข้ามา อินเดียเข้ามา ใช่ไหม แล้ว พวกเราเนี่ย คนไทยเนี่ยก็จะเป็นแนวอินเดีย เขมรอินเดียลาว พม่าพวกนี้อินเดีย มากกว่าจีน Indosphere อินโด แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียก Indochina อินเดียกับจีน นะอยู่ระหว่างกลาง วัฒนธรรมส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เราไปดูเนี่ยชื่อเราก็อินเดียนะชื่อสันสกฤตนู่นนี่ใช่ไหม ศาสนาไม่เชิงใช่ไหมเพราะอินเดียไม่ใช่ศาสนาพุทธ แต่ว่า เราก็ยังเป็นอิงกับศรีกาอิงอะไรไม่รู้อะแต่ว่าโอเคมี ภาษาเนี่ยเป็นแนวอินเดียใช่ไหม พวกวัดวาอารามอินเดีย ที่สำคัญ เขาเรียกว่า Royal Court เนี่ยเพราะจะเป็นตัวบอก นี่ก็อินเดียชัดเจน นะ อะไรนะเป็นลบก็ต้องมีอะไร หมอดูใช่ไหม โหรพราหมณ์นู่นนี่ใช่ไหมไหว้ เยอะ เมืองไทยเนี่ยโอเค มีอยู่ช่วงหนึ่งจีนก็เข้ามาเยอะ พ่อแม่ผมเนี่ยจีนเข้ามาจากเมืองจีนเลยนะ ก็เยอะเยอะใช้ได้เพราะตอนนั้นหนีภัยมาเยอะแล้วเมืองจีนใหญ่ไงก็แห่กันมาหากินอ่ะ ยากจนไม่มีอะไรจะกิน ก็ออกลูกออกหลานมา มันก็เลยมีจีนผสมเยอะใช่ไหมแม้กระทั่งในหัวเมืองต่างจังหวัดก็เป็นจีนทั้งนั้นเพราะ พวกจีนก็ไปหากิน นะคนจีนก็ไป อพยพไปต่างจังหวัดเด็กๆเนี่ยญาติโยมผมบางคน ญาติห่างๆเขาก็ไปอุดรไปนู่นไปนี่นะ ก็ไปหากินเขาไปเปิด ขาย ย่างอะไรเขาก็ไป แล้วเขาก็ไปสร้างเขาเป็นเพราะฉะนั้นในเมือง ของประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะมี ความเป็นจีนอยู่นะสักครึ่งหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นแบบกรุงเทพนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากรัฐจีนใช่ไหม แต่เวียดนามเนี่ยถ้าไปดูแล้วเนี่ยทุกคนบอกเลยว่า เขาเนี่ยจีน ไปดูโบสถ์เนี่ยไปดูไม่ใช่โบสถ์ไปดูวัด วัดเวียดนามนี่ภาษาจีน จริงๆภาษาเวียดนามก็ภาษาจีนภาษาไทยเป็นภาษาอินเดีย ใช่ไหม นี่เรียกว่า Sinosphere เพราะฉะนั้นความคิดเรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องของ แม้กระทั่งศาสนาก็เป็นศาสนาแบบพุทธแบบจีน ตอนนี้จีนไม่ได้เป็นพุทธแต่ว่าแต่ก่อนเขาเป็นพุทธแบบจีน แต่ก่อนเขาก็เป็นขงจื้อ เวียดนามนี่ก็เป็นแบบแนวขงจื้อด้วยนะ แล้วเวียดนามก็มี คือ culture เนี่ยเนื่องจากว่าเคยเป็น เมืองขึ้นของจีนเป็นร้อยเป็นพันปีนะ ยาว เขาก็จะมีความคิดแบบ เนี่ยแบบจีนเนี่ยเขาก็ส่งมา เช่นอาจจะแบบว่านับถือ บรรพบุรุษ เลี้ยงดูพ่อแม่ ขยันขันแข็งทำงาน งานคือสิ่งสำคัญ นี่คือ Sinosphere เป็นวัฒนธรรมจีนผมอยู่วัฒนธรรมจีนผมรู้ วัฒนธรรมจีนเนี่ย งานสำคัญมากผมเนี่ย จบมาเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่วันแรก ไม่มีใครขัดพอเรื่องงานเนี่ยคุณจะไปไหนจะทำอะไรขอให้ได้งานทำดี คนจีนสู้หมด ใช่ไหมแล้วก็ขยัน ใครขี้เกียจไม่ได้ แล้วโตขึ้นมา มึงต้องเอาเงินให้พ่อแม่สมัยผมนะ ต้องเลี้ยงพ่อแม่ต้องอะไรต่างๆใช่ไหม คือมันเป็น มันเหมาะสำหรับพวกธุรกิจพวกที่ทำงานหนักๆเพราะว่าจีนอาจจะบอกว่าเขาลำบากมากเขาก็ต้องขยันขันแข็ง เวียดนามเนี่ยมีอาการแบบนี้เหมือนจีน เด็กขยันมากแล้วก็เรียนการเรียนก็เหมือนกันก็เป็นอะไรที่ทุ่มเท ใช่ไหม คล้ายๆอย่างนั้น ก็เลยเป็นอะไรซึ่งเราบอกโอ้โหนี่ไง แล้วเรียนวิทยาศาสตร์เยอะ ไอ้ที่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หรอกเพราะวิทยาศาสตร์ทำเงิน นะตอนนี้เวียดนามเนี่ยโอ้โหถ้าคุณเป็นพวกโปรแกรมเมอร์นี่งานเยอะ ใช่ไหม แล้วเขาก็เรียนได้เด็กขยันอะไรต่างๆนะ ก็โดยสรุปว่าผมก็คิดว่า Sinosphere เนี่ยคุณไปดูเนี่ย success หมดอะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เพราะว่า ผมเคยพูดเล่นๆไง ประเทศที่ยังใช้ตะเกียบกินข้าวอยู่เนี่ย ทุกประเทศเขารวยหมดแล้วนะ ยกเว้นเวียดนาม ยกเว้นเวียดนามประเทศเดียวแต่ที่เวียดนามไม่รวยเนี่ย ข้อสรุปของผมว่าที่เขาไม่รวยเพราะว่าเขามีสงครามจนกระทั่งสมัยผมหนุ่มๆอ่ะสงครามเวียดนามเพิ่งจะสงบ ตอนผมเรียนปริญญาตรี เรียนปริญญาตรีอยู่เพิ่งสงบ สงบเป็นคอมมิวนิสต์ต่อไปอีกเป็น10 ปีกว่าจะเริ่มเปิดประเทศเขาเพิ่งเปิดประเทศมา30 ปี40 ปี ยังไงมันต้องใช้เวลาใช่ไหมก็จะสร้างระบบสร้างอะไรทุนนิยมขึ้นมาเหมือนจีนไง จีนสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยก็ยังจนนะจนกับไทยเยอะเลยจนกับไทยเยอะใช่ไหม ผมยังจำได้เติ้งเสี่ยวผิงมาใช่ไหมตอนเติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศอ่ะเปิดประเทศจีนอ่ะ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
ตอนนั้นผมอายุ30แล้วนะ เขามาตอนนั้นจีนยังจนมากเขาเปิดประเทศคนไทยก็ไปกันผมยังจำได้พลเอกจำลองพลตรีจำลองศรีเมืองไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน แล้วก็ คนไทยเราที่มีตังค์หน่อยก็เอาจักรยานซื้อจักรยานไปให้ญาติที่เมืองจีนมันจนมาก ไปถึงก็ส้วมยังเป็นหลุมเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดนู่นนี่ จนมาก เราก็บอกโอ้โหมันจนขนาดนี้ คนจีนที่อยู่นอกประเทศจีนทุกคนรวยหมด ยกเว้นจีนที่อยู่ในเมืองจีนที่ยังจน แต่สุดท้าย 30-40 ปีผ่านไปตอนนี้เขารวยกับเราเยอะเลย ใช่ไหม แล้วผมก็เตือนคนบอกว่าเฮ้ยคุณต้องระวัง นี่คือการเปลี่ยนแปลงซึ่งเปลี่ยน competitive เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรเยอะ มีบริษัทไทยหลายบริษัทตอนนั้นอ่ะเมื่อสัก10 ปี 6-7 ปีก่อน เอาของไปขายเมืองจีนบอกโอ้คนจีนมานะซื้อสินค้าเรากลับไปโอ้เป็นที่ระลึกขนมนู่นนี่อะไรต่างๆนะคนจีนชอบมาก ชอบเครื่องสำอางของไทยมากชอบลิปสติกชอบขนมชอบโอ้ชอบหมด นะน้ำผลไม้น้ำอะไร นะ บริษัทก็ ขึ้นเอาขึ้นเอานะหุ้นก็ขึ้นมา10 เท่านะ ไม่ต้องพูดหรอกว่าตัวไหนขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บเพราะ story เรื่องจีน และไอ้ที่ขึ้นสุดยอดก็คือเขาบอกว่าอ้าวในเมื่อคนจีนชอบของเรามาก และเข้ามาเที่ยวเมืองไทยแค่10 ล้านคน เรายังขายได้ขนาดนี้เรายังรวยขนาดนี้ ถ้าเราไปขายที่เมืองจีนเนี่ยนะ เราคิดดูว่าเราจะรวยเท่าไหร่ หุ้นมันเลยขึ้นไป10 เท่า20 เท่า หุ้นขึ้นไป10 เท่าแป๊บเดียว รวยเละเทะหมด รวมถึง VI ที่รวยกันเทะเพราะหุ้นพวกเนี้ย ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปขายขายขาย สักพักหนึ่งก็บอกให้คนจีนมันมีปัญหานู่นนี่ นะเขาพูดไปว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรนะเอเจนต์เรื่องผู้คนค้าส่งนู่นนี่นะที่ไปแล้วมันเบี้ยวมันไปก๊อปมันอะไร ไม่จริงไม่ใช่นะ สังคมมันเปลี่ยน ผมบอก คุณรู้ป่าวว่า สินค้าผู้บริโภคทุกอย่างในโลกเนี่ย มันมีคุณค่าของความเป็น status อยู่ในตัว ถ้าคุณเป็นสินค้าของประเทศด้อย ยกตัวอย่างนะไม่ได้ดูอะไร ประเทศที่เศรษฐกิจยังด้อยอยู่อะไรอยู่เช่นของลาว นะ คุณอาจจะมาขาย ในสังคมที่เขารวยกับคุณ สังคมที่ advance กว่าเนี่ยยาก เพราะคนไม่อยากใช้สินค้าของประเทศที่ด้อยหรอกนะแต่ว่าสินค้าคุณดีคุณอะไร เขาพอใจ แต่โดย sense แล้วเขาบอก กินไม่ได้เว้ยนะกินแล้วอายเพื่อน เพราะว่าไปกินของอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงไปอะไรวะ เขากินกับโค้ก กินกับเป๊ปซี่มึงยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยหัวเราะกันใหญ่เลยนะเครื่องชูกำลังอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไร สัตว์ประหลาด <laughs> ไม่กล้ากิน ตอนนั้นเนี่ย เพื่อพูดนะเมืองจีนยังจนกว่าเมืองไทย เยอะเหมือนกันนะตอนที่ผมหนุ่มๆแล้วก็ติดนะว่าสินค้าไทยคนจีนชอบ กินกินนู่นนี่ เครื่องสำอางดีใช้ แต่วันไหนที่เขารวยกับเราเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะบอกว่าสินค้าไทยโอ้ มันก็ exotic ดีนะ แต่นานๆกินทีนะ แต่ถ้ายิ่งถ้าไปขายในประเทศจีนนะเขาไม่เอาหรอก หยิบแล้วอายเพื่อนมันนะมึงกินของประเทศอะไรวะเนี่ยใช่ไหม ต้องกินของใคร เกาหลีเลยเดี๋ยวนี้เกาหลี อเมริกาใช่อยู่แล้วอเมริกากินตลอดเพราะมัน สุดยอดอยู่แล้วญี่ปุ่นใช่ไหมสินค้าประเภทอย่างนี้กินไม่ได้ วันหนึ่งผมก็ตกใจขึ้นมาไม่ใช่ตกใจแปลกใจขึ้นมานะ มีกาแฟลาวยี่ห้อหนึ่งไม่ต้องพูดใคร จ้างเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ เป็นพรีเซนเตอร์ โอ้โห นั่งกินอย่าง สุขสำราญเลยกาแฟ อย่าไปเอ่ยชื่อเลยนะ แป๊บเดียวเจ๊ง ยังไงเราก็ยังไม่กินพวกที่อ้างว่าไปขายของอะไรต่างๆในประเทศที่ ใหญ่โตเจริญ แล้วจะขายจะรวยเละเทะเครื่องสำอางเราดีนู่นนี่ คุณเตรียมไว้เลย อาจจะไม่ work นะ มีบางกรณีอ่ะ เป็นจริงๆแต่บางทีผมก็ไม่แน่ใจไง คุยว่าดีเนี่ยสุดท้ายขายได้เปล่าวะเนี่ยไม่จะส่งไปสต็อกอยู่แล้วก็อ้างว่าขายได้แล้วก็เงินได้ หุ้นขึ้นไป10 เท่าเจ้าของขายใหญ่เลย แล้วพวกเราก็ไปรับไง เราพวก VI ไง VI มือใหม่หน่อย ยังอินกับ story มากเวลาคนพูดนี่ตื่นเต้นมากโอ้โหใช่เลยใช่มันเก่งมากเลยยุโรปไปดูห้อง ค้ามันขายด้วยนะเนี่ย ไปจีนก็ขายมีโอ้ไปร้านนี้เป็นร้านเดียวไม่ใช่ร้านทั่วไป ใช่ไหมไปดูไอ้สะดวกซื้อเลยมันมีเนี่ยสินค้าเราไปวางเลยขายดี คุณระวังมันตื่นเต้นนะโอ้สินค้าไทยไปขายแบบระเบิด ในยุโรป ในฮ่องกงในสิงคโปร์ ต้องระวัง นะ ต้องจำว่าคนมองขึ้น มันอาจมีข้อยกแต่ว่าคุณต้องคิดว่าให้มันยกเว้นจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมนะ แล้วหลายสินค้าในบางตัวก็แบบว่าเฮ้ยคุณรู้ป่ะบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก มันยังเจ๊งเลย ยกตัวอย่างเช่น พวกเกี่ยวกับความงาม ที่ให้มนุษย์เอาตัวรอดได้ดีเอาเผยแพร่เผ่าพันธุ์อะไรพวกนี้ คือพวกเนี้ย มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหก็นี่ไงนี่คืออุตสาหกรรมแห่งมนุษยชาติ มนุษย์ต้องการเผยแพร่พันธุ์เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้พวกนี้ คุณยังลืมไปว่า มันเป็นการแข่งขัน ถูกไหมตัวอุตสาหกรรมมันดีไง ว่ามนุษย์ต้องใช้แต่มันเต็มอิ่มกันแล้วบางทีเพราะอะไร คู่แข่งมันเต็มเลย ทุกคนก็มาแข่งขายสินค้าที่เรียกว่าโอ้โหมันใกล้ชิดกับการเอาตัวรอดหรือเผยแพร่พันธุ์มากๆใช่ไหม health care ตอนนี้ก็โอ้โหมันใกล้กับการเอาตัวรอด เพราะแก่ตัวเพราะฉะนั้นมันจะเติบโต แต่ผมบอกแล้วไงว่า มนุษย์เนี่ยมันไม่ได้แข่งตรงนั้นมันแข่งกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ถูกไหม พอนี้แข่งกันผู้ชนะแล้วก็ในอุตสาหกรรมที่ร้อนแรงมากเนี่ยไอเนี่ย
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ